นี่ ส้มจี๊ดในกระถาง ดูทรุดโทรม มาดูซิว่าเกิดจากอะไร นี่ไง เห็นรากไหม เนี่ยเขาลอยขึ้นมา โดนแดด เพราะฉะนั้น ตัดแต่งเข้าไปเลย อันนี้เพาะจากเมล็ดนะเนี่ยส้มจี๊ดต้นนี้ ไปเอาเมล็ดมาแล้วก็มาเพาะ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  จริงๆอะปกติแล้วพืชทุกชนิดถ้าเพาะจากเมล็ดเขาจะแข็งแรงนะ แต่ที่รากลอย พอ รากโดนแดด เขาจะมีปัญหาแน่นอนอยู่แล้ว ต้องเอาดินมากลบ ตัดแต่งให้เขาแตกใหม่ เดี๋ยวพอกลบดินเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำหมักของเราส่วนมากก็จะเป็นน้ำหมักเศษอาหาร โทรม พืชผักต้นไม้ของใครโทรมๆให้ดูด้วย นี่เดี๋ยวคอยดูนะ พอเราทำแบบนี้ไปแล้ว บำรุง ด้วยน้ำหมัก นี่ อีกประมาณ1 เดือนมาดูใหม่ เอาดินมากลบรากเขา นี่ กลบไปเลย ถามว่าทำไมไม่เอา ต้นออกจากกระถาง ป้องกัน อันนี้เราชอบแบบ ป้องกันการที่น้ำท่วมขัง เดี๋ยวคอยดูนะจ๊ะ นี่กลบรากเรียบร้อยแล้ว ใส่ตรงนี้ไปด้วยดิน ใส่ไปหน่อยเดียว เอ้า ไม่ได้ดูกล้อง นี่ แล้วทำไงต่อจ๊ะ นี่น้ำหมักเศษอาหาร ผสมมาหน่อยๆ ใส่เลย ต้องดูแลดีๆ หลังบ้านไม่ค่อยได้มาดู นี่ นับจากวันนี้ไปเดี๋ยวคอยดูนะจ๊ะ ในวิธีการดูแล อันนี้เศษอาหารจริงๆ ผสมน้ำด้วยนะ ตักมาแล้วมาผสมน้ำ แล้วคอยดู อีกสักประมาณเดือนหนึ่ง ปลูกได้ต้องดูแลเป็น ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพด้วย